สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนายูแล้วก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนคงจะได้ฟังข่าวนะคะ จะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารุ้นกันนะคะสำหรับ ใครหลายๆคนนะคะ มายเลิฟ เจ เจ หรือช่องยูมารุมฮักนายูก็จะออกมาพูดแล้วก็ฝากเตือนเด็กๆรุ่นใหม่ด้วยเนาะนะคะ เมื่อเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เราจะโตไปในวันข้างหน้า เราจะเป็นคนดีในสังคมในวันข้างหน้าเนี่ย อย่างแรกคือเราหยุดทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง หยุดทำสิ่งที่มันไม่ดี อย่าลืมว่า ยุคนี้ และอนาคตข้างหน้า มันเป็นยุคเทคโนโลยีที่พัฒนาไปเร็วมาก อะไรที่เราทำไว้ในข้างหลังเนี่ย นะคะ เมื่อเราโตขึ้นไปสิ่งที่เราทำไว้ไม่ดีหรือดี มันจะเป็นอดีตของเราในในปัจจุบันนี้แหละค่ะ เป็นอดีตที่เราทำไปแล้วเนี่ยแหละค่ะ หากเราทำความดี เราโตไปในอนาคตข้างหน้างานการที่เราได้ทำ มันดี ถ้าใครที่คิดไม่ดีกับเรา อยากจะทำให้เราเสียหายเนี่ย ต่อให้ไปขุดประวัติของเราในอดีตของเราที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาจากเด็กจนโตของเราจนมาถึงปัจจุบันของเราเนี่ย เมื่อเราทำความดีมาตลอดเนี่ย ต่อให้ขุดยังไงก็จะหา สิ่งที่มันไม่ดีมาประจานหรือทำลายเราไม่ได้ ถ้าเราทำแต่ความดี ขุดยังไงก็จะเจอแต่ความดีของเรา จะประจานยังไงก็ได้แต่ความดีของเราเอาออกมาประจานให้คนอื่นสรรเสริญเยินยอ จะไม่มีสิ่งที่ไม่ดีมาประจานตัวเราแน่นอน เมื่อเราทำความดี แต่เมื่อไรที่เราคิดไม่ดีทำไม่ดี คิดให้ร้ายคนอื่น ปักปำใส่ร้ายผู้อื่นเขาเนี่ย และสิ่งที่เราปักปำให้ร้ายผู้อื่นเขามันไม่ได้เป็นความจริง แล้วทำเราน่ะทำแต่สิ่งที่มันไม่ดีทำอะไรที่มันไม่ดีไว้ข้างหลังเนี่ย นั่นมันคืออดีตของเรา ยุคนี้ที่บอกนั่นแหละค่ะ มันเป็นยุคที่เทคโนโลยีมันพัฒนาไปเร็วมาก เมื่อเขาไปขุดอดีตของเราเนี่ย ก็จะเจอแต่สิ่งที่เราทำไม่ดีไว้เนี่ย ออกมาประจานตัวเรา ต่อให้เรามีหน้าที่การงานที่ดียังไง เมื่ออดีตของเรามันไม่ได้ใสสะอาด มันไม่ได้ขาว มันไม่ได้สวยหรู เป็นอดีตที่เราทำแต่สิ่งไม่ดีไว้ เป็นอดีตที่เราทำแต่อะไรที่มัน ไม่ดีอ่ะ ก็จะถูกขุดออกมาประจานตัวเราในสิ่งที่เราไม่ดี ก็จะมีแต่คนด่าทอ มีแต่คนสาปแช่งเรานะคะ แล้วในยุคนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย กรรมที่เราทำไว้ เราจะเห็นผลในสิ่งที่เราทำนั่นแหละค่ะ เราทำอะไรไว้เนี่ย กรรมมันก็จะตามมาทันในในในปัจจุบันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพรุ่งนี้กรรมจะไปถึงใครบ้าง เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะทุกคน ก็หวังว่าจะนึกและคิดได้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะ มันเป็นผลกรรมจากการกระทำของตัวเอง ไม่ใช่การกระทำของคนอื่นหรือผู้อื่นมายัดเยียดให้ นั่นคือการกระทำของตัวเองล้วนๆ อันนี้ก็เลยเอามาพูดมาฝากเด็กๆรุ่นใหม่ หากเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี อนาคตข้างหน้าที่เราจะเดินไปเนี่ย จะให้มีแต่สิ่งดีๆ เราหยุดทำสิ่งที่ไม่ดี หรือใครที่ไม่เคยทำอะไรไม่ดีไว้แล้ว ก็ขอให้ทำแต่สิ่งดีๆไป ใครที่ทำสิ่งดีๆมาแล้ว ก็ขอให้ทำแต่สิ่งดีๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อนาคตข้างหน้า ต่อให้ขุดอดีต ขุดประวัติของเรายังไง จะไม่มีทางเจอคำว่าไม่ดีของเราแน่นอนเมื่อเราทำความดีนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ